โอเค
How low can you go? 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 How low can you
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Palmktrt เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาไปบุกคลังแสงของพี่กันนะครับ จากพนักงานเสิร์ฟสู่ดีเจ ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน อ่า Dj Blue shark กันเลยครับผมเจอกันครับ ก็สวัสดีครับนี่เราอยู่กับพี่กันครับผม
สวัสดีครับผม Dj Blue shark ครับ
พี่เริ่มการทำอาชีพดีเจตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ๋อ เริ่มทำอาชีพตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่ก่อนหน้าที่จะเป็นดีเจนะครับพี่ก็เริ่มจากการเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับตามร้านอาหารนะครับแล้วก็ผม ตั้งตั้งแต่นั้นมาผมก็เริ่มเก็บตังค์ซื้ออุปกรณ์ต่างๆของการเป็นดีเจนะครับแล้วก็หมั่นฝึกฝนตัวเองนะครับ เรื่อยๆจนออกงานแล้วก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ ผมก็ได้มีโอกาสไปเรียนที่หาดใหญ่นะครับชื่อ เอส วาย ดี เจ School นะครับ จังหวัดสงขลาครับ
ในหนึ่งวันของการเป็นดีเจนี้เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
เราต้องเตรียมตัวเราต้องจัดจัดเพลงครับจัดเพลงจัดเพลงจัดเพลงที่เราจะเล่นครับแล้วก็เรียบเรียงเพลงให้ให้ตรงจังหวะกันครับเรียบเรียงห้องเพลงครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะขึ้นเวทีจริงเราก็เอาเพลงมาเปิดจริงก่อนครับก่อนจะขึ้นเวทีจริงครับ
ครับผม แล้วเรื่องของด้านของปัญหาสุขภาพนี่เหมือนว่าทำงานกลางคืนหรือว่าหักโหมนี่มีปัญหาสุขภาพยังไงบ้างครับ
มันมันไม่ได้มีปัญหาจากตรงนั้นมากกว่าครับถ้าถ้าเกิดมีปัญหาก็ เป็นแบบทำงานกันหลายวันติดๆอะไรเงี้ยแบบงานมันเข้ามาติดต่อกัน แล้วแบบ หักโหมช่วงที่แบบเราไม่ได้พักผ่อน เป็นเวลานานอะไรเงี้ยครับ
นอกจากการเป็นดีเจแล้วพี่ทำอะไรบ้างครับ
ผมก็มีเล่นเกมดูหนังฟังเพลงบ้างครับแล้วก็มีการออกกำลังกายครับ ไปออกนอกสถานที่ครับออกกำลังกายนอกสถานที่ครับ ครับผม
แล้ว แนวเพลงที่ชอบเปิดเป็นประจำ
อ่าแนวเพลงที่ชอบเปิดเป็นประจำก็จะเป็นอิเล็กโทรนะครับแล้วก็ hard trap นะครับเป็นชอบเป็นพิเศษครับแต่จริงๆเราต้องฟังทุกๆแนวครับ ใช่ครับเป็นดีเจเราต้องฟังเพลงทุกๆแนวครับ
เอ่อแล้วมีเป็นไอดอลประจำตัวไหมครับมีศิลปิน
อ่า my favorite Dj ใช่ไหมครับเป็นดีเจคนโปรดนะครับในดวงใจก็น่าจะเป็น
ครับผม
ดีเจ ดีเจมาร์ตินการิกนะครับแล้วก็ในแต่ละยุคมันก็เปลี่ยนไปแต่ละสมัยอะครับ เราก็ดีเจในยุคนี้มาเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนไปตาม gen นะครับครับใช่ครับในแต่ละปี
ครับผม
ครับ
อ่าพี่ครับนี่พี่แนะนำให้ผมเล่นพื้นฐานได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราลองลองดูนะครับแล้วก็ อ่าพื้นฐานอันดับแรกนะครับเราลองก่อนนะครับ
ครับ
ลองอันนี้นะครับพี่จะแนะนำก่อนว่าจะเป็นปุ่ม Hot Cue นะครับไว้สำหรับ mark เพลงในในคอมของเรานะครับแล้วก็มีปุ่ม Play แล้วก็ปุ่ม Cue นะครับ
ครับ
ลองกดดูครับ อันนี้เป็นปุ่ม Hot Cue นะครับแล้วก็ปุ่ม Play นะครับเรากดปุ่ม
เพลงใช่ไหมครับ
Play ใช่ครับลองกดดูครับเป็นการเปิดเพลงนะครับสำหรับพื้นฐานนะครับ
How low can you go? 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 How low can you
ครับแล้วสำหรับสิ่งที่ดีเจควรมีล่ะครับพี่
สิ่งที่ดีเจควรมีนะครับแล้วก็อันดับหนึ่งนะครับน่าจะเป็นแล็ปท็อปนะครับแล้วก็อันดับสองน่าจะเป็นหูฟังอันดับสามน่าจะเป็น พี ซี นะครับ ครับผม แล้วก็อันดับสี่ก็น่าจะเป็นลำโพงด้วยนะครับ
ครับผม อ่า แล้วเหมือนการเล่นดีเจนี้ ทางบ้านเขามีปัญหาหรือ support ไหมครับ
อ่าตอนแรกๆก็ทางบ้านก็ไม่ไม่ค่อย support เท่าไหร่ครับยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นงานดีเจก็ทำงานกลางคืนอะไรด้วยครับน่าจะไม่เข้าใจในด้านนี้ครับ พอหลังๆมาก็เริ่มมีงานอะไรอย่างนี้เข้ามาบ่อยๆก็ทางบ้านก็เข้าใจครับว่าไปทำงาน
อ่าแล้วสำหรับผลงานที่พี่ประทับใจที่สุดมีไหมครับพี่
ผลงานที่ประทับใจที่สุดนะครับก็จะเป็น ผลงานที่ได้ร่วมเปิดเพลงกับอ่าเปิดวงครับปู่จานแล้วก็ปิดวงปู่จานลองไม้นะครับ เมื่อสองปีที่แล้วครับที่เดอะเคฟครับ
อ๋อครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Palmktrt ด้วยนะครับ